พี่ที่ถามหานะครับรถครอบครัวประหยัดน้ำมันดีเซลนะครับวันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับกับ Toyota INNOVA ครับตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับผมบอกเลยว่าราคาตลาดแตกถูกแล้วดีมีที่ณัฎฐาออโต้นะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงตามผมมารับชมไปพร้อมกันนะครับเริ่มต้นกันด้วยกระจังหน้านะครับบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยสันเหลี่ยมลงตัวมากๆนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่นะครับไฟหน้ากรอบเลนส์สวยใสนะครับมาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันบอกเลยว่าหรูหราพรีเมียมมากเลยทีเดียวล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานนะครับรัดด้วยยางดันลอปภายในนะครับจะได้เป็นเบาะผ้าสะอาดสะอ้านนะครับพวงมาลัย multifunction ครับหน้าจอ touch screen แอร์ออโต้ครับคันนี้ได้เบาะเป็น 3 ตอนด้วยนะครับบอกเลยว่าโดยสารเดินทางไกลเนี่ยสะดวกสบายทั้งคนขับและก็ผู้นั่งเลยนะครับผู้ชมส่วนท้ายกันบ้างนะครับไฟท้ายนะครับดีไซน์ขนาดใหญ่นะครับสันเหลี่ยมลงตัวนะครับไฟเบรกลูกที่3นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้ว พื้นที่การจัดเก็บสัมภาระภายในนะครับเบาะหลังสามารถปรับพับเอนลงไปได้นะครับเพื่อเพิ่มอรรถประโยชน์สำหรับการใช้งานนะครับผมอยู่กับ Toyota นะครับ INNOVA ปี 2020 นะครับผมเปิดขายราคาเบาๆถูกที่สุดในตลาดนะครับเพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่หารถครอบครัวอยู่นะครับแย่งให้ทันพี่คนนี้นะครับ